โอ๊ยนี่มันกี่โมงแล้วเนี่ยบ่ายโมงจะครึ่งแล้วนัดตั้งสิบโมงมาบ่ายโมงครึ่งเดี๋ยวก่อนวัดแอร์หาก่อนพี่คะ
มาแล้วมาแล้วเลิกบ่นได้แล้วเลิกบ่นเลิกบ่นพอแหมรอนิดรอหน่อยรอไม่ได้เลย
เมื่อไหร่จะมา นี่มันบ่ายโมงครึ่งแล้วนะแล้วดูดิแดดร้อนขนาดนี้
มาคืนพี่มีงานพาน้องไปออดิชั่นกันมาจริง
วันนี้เราอยู่ที่ไหนกัน
โรงเรียนวัดบวรนิเวศ
โอเคถ้าอย่างนั้นแนะนำท่านผู้ชมอย่างเป็นทางการก่อนละกันเนาะ
อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนี่คือรายการบวรนิเวศ Society Channel สังคมดีต้องเริ่มที่
บวรนิเวศโซไซตี้ชาแนล วัดบวรนิเวศ
เท่านั้นนะคะ
ลืมบอก
เอาอะไรอ่ะ
ที่มีเซอร์ไพรส์ทำไมรู้ได้ไงจะพาไปสุภาพบุรุษไม่มีสุภาพบุรุษ
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว เออาต้องเซอร์ไพรส์ตลอด
วันนี้เรามีแต่น้องๆเด็กๆน่ารักน่ารักอาหารจานโปรดของโอมสมัยเรียนพี่โล
จริงเหรอ
จริงๆ โอเค
โอเคนะคะ
อย่าเสียเวลากันเลยดีกว่า
เราเข้าไปชมน้องๆกันเลยนะคะว่าเด็กบวรเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรนะคะแล้วก็จะเอ่อเล่าให้ฟังถึง
ใช่แล้ว
บวรนิเวศนะคะว่ามีสิ่งที่เขาประทับใจอะไรกันบ้าง
ครับ งั้นเราไปเลยดีกว่าเนาะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปเลยครับ
โอ้ยพี่ทัศน์น้องๆพวกนี้ใช่ไหมที่พี่ทัศน์พาโอมาดูเนี่ย
ใช่แล้วเป็นยังไง
ตอนแรกอมดูว่ากองประกวดดัชชี่บอยอะ
เวอร์ไป
บอกได้เลยคำเดียวว่าตอบโจทย์ค่ะ
พี่ให้น้องๆเขาแนะนำตัวกับผู้ชมทางบ้านก่อน
โอเคค่ะ
พร้อมยังเด็กๆพร้อมหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับพวกเราสุภาพบุรุษนาค่ะ
สวัสดีครับ สุภาพบุรุษนาคา
ผมตั้มชัชวีนามวัดม ห้า ครับ
ผมแมนเกิดชัยวิสิทธิ์มีศิลป์ม ห้าครับ
ผมต้นกิตวัฒน์พานุมงคลม ห้าครับ
ผมกันชนรงค์จุลวนม สี่ทับสี่ครับ
โอเคเดี๋ยวให้พี่ถามลองถามน้องๆว่าเรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดบวรเนี้ยเป็นยังไงกันบ้าง
อ่ะอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มก่อนเอาเอาเป็นน้อง น้องตั้มละกันน้องตั้มอ่าไหนน้องตั้มต้องบอกว่าวีรกรรมที่น้องตั้มที่อยู่โรงเรียนเนี่ยมีอะไรที่แบบว่าน้องตั้มรู้สึกว่า
น้องอะไรก่อน โอเค
เฮ้ย เฮียวอ่ะมันเฮียวอ่ะมันแบบผู้ชายอ่ะ
วีรกรรมเหรอครับส่วนมากก็จะเป็นตอนเพื่อนเข้าห้องน้ำอะครับ
อ๋อ
ก็แบบ
อ่ะทำอะไรกันอย่างพี่พี่แอบดู
อ่า พวกผมก็คือแบบ สมมุติแบบพอรู้ปั๊บว่าเพื่อนเข้าไปถ่ายหนักอย่างนี้
อ่า
ก็แบบหาจังหวะแล้ว
ทำไง
ห้องข้างๆมีขัน มีอาหารมีขันนะครับน้ำในขันน่ะจะไปอยู่ที่เพื่อนที่กำลังนั่งถ่ายอยู่อะครับ
อ่าอ่า สงกรานต์ festival
อ่ะ
อ่ะไหนลองบอกวีรกรรมมาสิหนึ่งอย่างไหนไหนตั้มเขาก็อ่ะเอาน้ำราดเพื่อนไปแล้วเล่นสงกรานต์กันไปอ่ะน้องแมนมีอะไร
ขโมยยางลบเพื่อนครับ
โอ้โหมันแปลกมากเลยอะ
เท่ป่ะล่ะครับ
ขโมยมากินหรือเปล่าคะ
ตกใจ
ขโมยโยนหัวเพื่อน
เอาเดี๋ยวว่าขโมยมากิน
เดี๋ยวกันนะ ยางลบนี่มันสมัยยุคพี่หรือเปล่าอ่ะคือยุคนี้ต้องแบบ liquid ปะ
เออว่ะ
ก็พี่แก่แล้วไม่เอาอะ
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
ยังเรามีกลิ่นหรือเปล่าสมัยนี้
มีกลิ่นสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ย
สมัยพี่มีกลิ่นแบบทุกกลิ่นเลยกลิ่นโค้กกลิ่นสตรอเบอรี่กลิ่นบลูเบอรี่ราสเบอรี่แต่พี่ทัศน์ชอบที่สุดคือกลิ่นอะไรไหมคะ กินอุจจาระค่ะ
ไอ้บ้า ว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนอ่ะไปไปต่อไปต่อน้องคนต่อดีกว่า
โอเคเป็นน้อง
น้องต
น้อง้ต้นเลย
นอ่าสุดหล่อของเมื่อวานโหวตนะคะโหวตคนนี้ต้องโหวตค่ะบอกตรง
โอเคแนะนำตัวค่ะ
อ่ะน้องต้นไหนน้องต้นน้องต้นแนะนำตัว
เอากระเป๋าเพื่อนไปซ่อนอะ
น้องต้นอย่ามองหน้าเยอะเขินบอกเพื่อนแค่แค่เนี้ย
ครับ
ทำไมอ่ะมันดูแปลกขนาดไหนแล้วเพื่อนโกรธไหมหรือว่ายังไง
ก็ไม่โกรธก็ในห้องมันเล่นกันแบบเยอะอะครับ
จมูกจะทิ่มหน้าอยู่แล้วอะอ่ะเดี๋ยวคนสุดท้ายคนสุดท้ายเลยน้องเล็กน้องเล็กน้องเล็ก
อ่ะน้องเล็กของเรานะคะ
อืม
วีรกรรมเหรอครับก็ไม่ค่อยมีอะครับ
เด็กดีเนาะเป็นเด็กดีมากเลย
เสียง
อย่าไปเชื่อมัน
อ่ะ
ถ้าตอนนี้พี่เปรียบเสมือนเสียงที่น้องเขาพูดออกมาเหมือนพี่กำลังกินฟาร์มเฮาส์แบบว่ามันนุ่มมากอ่ะคือแบบ
นุ่มละมุนใช่ไหม
เรามาเข้าเรื่องต่อไปโรงเรียนอย่างเมื่อกี้กับตอนที่พี่เดินออกมากับน้องโอมข้างหน้าเนี่ยน้องโอมชมว่าโรงเรียนเราเนี่ยสวยขึ้นหลายๆอย่างเปลี่ยนไปพี่ว่าเราอ่ะเพิ่งเดินเข้ามาจริงๆแล้วเรายังเห็นไม่ทั่วหรอกเราถามน้องๆกันดีกว่าว่าน้องๆก็ชอบมุมตรงไหนของโรงเรียนมากที่สุดณตอนนี้มาเราเราพูดกันเยอะแล้ว
อืม อืม อ่ะเราเมาส์กันเกินไปแล้วนะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้น้องๆฝากน้องๆพาเดินชมโรงเรียนวัดบวรนิเวศของเรานะคะด้วยความเป็นสุภาพบุรุษนาคาแล้วกันเนาะแล้วแต่ละคนเนี่ยจะพาไปเยี่ยมชมมุมไหนหรือมุมห้องน้ำหรือมุมห้องสมุดเนี่ย
พี่ว่าเดี๋ยวก่อนจะให้น้องๆพาไปนะเดี๋ยวเราลองถามดีกว่าไหมว่าน้องๆอ่ะมีมุมไหนในใจกันไว้บ้าง
อ่ะ
อ่ะ
อยากรู้เหมือนกันอ่ะน้องต้น
อ่ะน้องต้นบ้าง
ชอบมุมไหนครับ
ก็ชอบมุมของรัชกาลที่ห้าเนี่ยครับเพราะ
อ
มุมของรัชกาลที่ห้
ว่า
ื
าอ๋อใช่เพราะว่าเป็น
ม
เพราะว่ามัน
เอ่อ
แสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์ของโรงเรียนเวลาเดินเข้ามา
ใช่เพราะว่าไม่ว่าจะแบบว่ารุ่นไหนต่อรุ่นไหนถ้าเดินเข้ามาเราจะต้องมีการไหว้ไหว้ท่านก่อนแล้วจะเดินเข้าโรงเรียนใช่แล้วใช่แล้วอ่ะน้องแมนน้องแมนชอบตรงไหนลูก
ใช่ใช่ แม่
มุมห้องครับ
มุมห้องตรงไหนลูกไปทำอะไรตรงนั้นนะคะ
อ๋อไปนั่งเล่นนอนเล่นครับ
น้องน้องตั้มน้องตั้ม
น้องตั้ม
ก็
นักกีฬา athlete ของเรา
ผมชอบมุมร้านร่มไผ่นะครับ
ลานร่มไทย
ตรงไหนอ่ะทำไมพี่ไม่รู้ล่ะ
อืมเดี๋ยวพาชมอีกทีแล้วกันครับ
เขาจะพาฉันไปชมด้วยล่ะ
ทำไมอ่ะทำไมถึงทำไมถึงชอบแต่พี่จากฟังแล้วรู้สึกว่าน่าจะเป็นลานที่อากาศเย็นๆสบายๆนั่งเล่นกันได้ใช่ไหม
ใช่ครับก็เป็นบริเวณทำการบ้านด้วยแล้วก็จุดนัดพบของเพื่อนๆครับในโรงเรียน
อืมเป็นอย่างนี้นี่เองเลยโอเคอ่ะคนสุดท้ายว่าไงลูกน้องกัน
ครับผมเองก็ชอบร้านร่มไพรเหมือนกันครับ
ทำไมมันมันมีอะไรนะน้องโอมลานร่มไผ่พี่ว่ามันเริ่มแปลกๆป่ะ
นี่ ทำไมทำไมอยู่ด้วยกันสองคนทำไมเช่ากันสองคนเนี่ยไม่เข้าใจแล้วนะ
ก็ ไม่อะคือบรรยากาศนะครับ
อ๋อบรรยากาศดีใช่ไหมเอางี้
ใช่ครับใช่
อืม
ดีกว่าเพื่อพี่ทัศน์พูดอาจจะยังไม่เห็นภาพกันเนาะศิษย์เก่าทั้งหลายนะคะหรือว่าน้องๆที่ดูอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้องๆทุกคนเนี่ยจะพาไปดูมุมโปรดของเขาทุกๆคนเลยนะคะว่ามุมโปรดของเขาไม่ว่าจะเป็นลานร่มไพรรูปปั้นรัชกาลที่ห้านะคะหรือว่ามุมห้องของน้องแมนสุดโปรดของเขานะคะเป็นอย่างไรนะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพวกเราไปชมกันเลยนะคะ
โอเคครับไปกันเลยครับ
ตาม
ครับในส่วนนี้นะครับคือตึกมนุษยนาควิทยาทาน เป็นสถาปัตยกรรมแบบโกธิกนะครับ
ครับ
เป็นอาคารคอนกรีตสองชั้น และและในประเทศในปัจจุบันนะครับ มีแค่สองแห่งในประเทศไทยเท่านั้น คือตึกแมน ของเรียนเทพศิรินทร์และตึกนี้ ส่วนเหนือของอาคารนะครับ จะมีนาฬิกา ซึ่งเป็นจุดเด่นของอาคารนี้ และเหนือนาฬิกานั้นก็จะเป็นชื่อของตึกคือตึกมนุษยนาควิทยาทานครับ
ครับส่วนอาคารเรียนหลังนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับก็ได้
ครับ
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเสด็จทรงเปิดอาคารครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นพระบารมีล้นเกล้าล้นกระหม่อมของชาวบวรนิเวศจริงเลยนะครับ
ใช่ ครับ แล้วก็พวกเราในรุ่นปัจจุบันนะครับ อาจจะไม่มีความสำคัญอะไรกับตึกนี้ แต่ผู้รุ่นพี่ในอดีตนั้นมีความสำคัญกับตึกนี้มากเพราะผู้รุ่นพี่ได้มีโอกาสมาเรียน
ครับ
และใช้บันไดไม้นะครับ
ครับ
คือรุ่นพี่จะขึ้นสไลด์เสียงดังจะเป็นเสียงคุ้นหูเลยครับ
ก็เรียกได้ว่าตึกนี้ทั้งสวยงามแล้วก็มีเรื่องราวที่มากมายจริงๆเลยนะครับ นะครับก็เป็นที่ประดิษฐานพระรูปของสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์ครับซึ่งเป็นผู้องค์อุปถัมภ์ครับแล้วก็เป็นครูคนแรกครับของโรงเรียนวัดวัดบวรนิเวศตลอดพระชนมายุครับโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินทรงพระสุรายครับและทรงเจิมในครั้งที่เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดอาคารวชิรญาณวงศ์ครับ
ผมและเด็กบวรทุกคนต้องยกมือไหว้ก่อนเข้าโรงเรียนทุกครั้งครับ
ครับและอีกจุดหนึ่งก็คือพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับซึ่งเดี๋ยวผมจะพาไปชมครับ
ครับ
หนึ่ง
ครับส่วนพระรูปของรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะครับก็ได้สร้างขึ้นเนื่องในวโรกาสที่โรงเรียนได้สถาปนาครบรอบหนึ่งร้อยสิบห้าปีครับซึ่งก็พวกเราควรจะรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณครับที่พระองค์ท่านได้สถาปนาโรงเรียนเราขึ้นมาครับโดยประดิษฐานที่ทางด้านหน้าของอาคารเรียนวชิรญาณวงศ์ครับ
ครับหากเด็กวัดบวรคนไหนนะครับที่จะไปสอบหรือมีเรื่องทุกข์ร้อนใจอะไรนะครับก็จะมาบนบานศาลกล่าวที่สถานที่นี้นะครับโดยใช้ดอกกุหลาบตามรุ่นที่ตัวตัวเองจบไปนะครับอย่างผมรุ่นที่หนึ่งร้อยสิบเก้านะครับก็จะใช้ดอกกุหลาบทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเก้าดอกนะครับเพื่อที่จะมาบนบานศาลกล่าวต่อท่านครับ
ที่นี่คือลานร่มไผ่นะครับ เป็นสถานที่ที่มีร่มงามจากไม้มาก แล้วก็มีลมพัดตลอดเวลาทำให้รู้สึกร่มรื่น แล้วก็เหมาะกับการพักผ่อนจากการเรียนมากครับ ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับเอ่อสำหรับผมนะครับลานตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับเวลาว่างนะครับก็คือพักเที่ยงแล้วตอนเย็นนะครับก็จะเป็นที่อ่านหนังสือหรือไม่ก็เล่นกับเพื่อนบ้างหรือพบปะสังสรรค์ตามเด็กตามภาษาเด็กมปลายครับ ครับ
อ๋อคืออยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสนะครับ จะทำให้ทุกคนรู้ว่าที่นี่จะกลายเป็นมุมโปรดมุมหนึ่งของทุกคน ครับ ที่นี่ห้องเรียนของเรานะครับ ซึ่งอยู่บนตึกสมเด็จพระญาณสังวร หรือที่ทุกคนเรียกกันติดปากว่าตึกยสส เป็นตึกที่ได้รับงบประมาณได้รับงบประมาณจากสมเด็จพระญาณสังวร เป็นมูลค่าถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นบุญของเด็กวัดบวรนะครับ ซึ่งที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่าน
ใช่ครับ สถานที่เรียนแห่งนี้มีความสุขมากครับวีรกรรมของห้องพันเป็นไงครับ
เอ่อก็จะมี มีเอ่อปากระดาษใส่หาเด็กสตรีวิทย์โรงเรียนข้างบ้านนะครับ แล้วก็มีเอ่อเล่นกับเพื่อนที่แบบแรงๆบ้างตามภาษาเด็กของผู้ชายครับ
ใช่ครับแล้วตั้มอะครับเป็นไงมั่ง
ก็มีเอาของเพื่อนไปซ่อนรอบห้องนะครับเลยก็หาหากันข้างนะครับก็บางครั้งก็มีการเล่นกันเลยไปบ้าง
หาไม่เจอเลยครับหาหาไม่เจอ
ก็ ขอให้ทุกคนที่ได้รู้ก็อย่าเล่นบ่อยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะว่าเอา <laughs> ก็ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้ก็ถ้าได้เห็นห้องเรียนแล้วรุ่นพี่ทุกคนอาจจะคิดถึงภาพวันเก่าๆที่เคยมีร่วมกันกับเพื่อน หรือว่ากับหลายๆคนอยากอยากกลับมาหาอาจารย์ก็อยากให้รุ่นพี่กลับมาบ้างนะครับรุ่นน้อง
ต้องกลับมานะครับต้องกลับมาครับขอบคุณครับ
รุ่นน้องทุกคนคิดถึงเสมอครับ ขอบคุณครับ
เอ่อส่วนที่มาของแต่ละคณะสีนะครับ มีสิ่งสำคัญมาจาก สิ่งสำคัญภายในโรงเรียนของเรา เช่นคณะสีของผม คณะวชิรญาณวงศ์สีม่วง มาจาก สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณวงศ์ เป็นพระสังฆราชเจ้าองค์ที่สิบสาม แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ เคยประทับอยู่ที่ วัดบวรนิเวศวิหารครับ
ในส่วนของน้ำดำรงทันมีนะครับ มีสีประจำคือสีฟ้า มาจาก พระยาศรีบัญชา บริจาคทุนทรัพย์อุทิศให้แก่หลวงดำรงธรรมสาร และประทานชื่อตึกว่าตึกดำรงทันมีครับ ในส่วนหน้าของผมคณะ รังสีสังวร สีประจำคือสีเขียว มาจากวัดรังสีสุทธาวาสซึ่งเคยตั้งอยู่ในบริเวณเดียวกันกับวัดวรนิเวศ และผนวกเข้ากับคำว่าสังวร ซึ่งมาจาก สมเด็จพระญาณสังวร พระสังฆราชองค์ปัจจุบันของประเทศไทยครับ
ส่วนคณะบวรนาคินนะครับ เอ่อคำว่าบวรนาคิน มีที่มาจากพระองค์เจ้ามนุสนาถมานพหรือสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ซึ่งมาผนวกกับคำว่าบวรจนกลายมาเป็นคำว่าบวรนาคินให้เราเรียกจนถึงทุกวันนี้ครับ
ส่วนคณะสุดท้ายนะครับก็คือคณะอรพินพิสุทธิ์ครับซึ่งมีสีประจำคณะก็คือสีน้ำเงินครับซึ่งมาจากพระนามของพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอรพินเพ็ญภาคเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับซึ่งพระองค์ทรงสละทรัพย์ส่วนพระองค์ได้สร้างอาคารหลังนี้นะครับและได้ประทานนามว่า อรพินครับหลังจากนั้นที่ได้ตั้งคณะแล้วก็ได้เพิ่มคำว่าพิสุทธิ์ลงไปครับซึ่งมีความหมายว่าดอกบัวที่บริสุทธิ์ครับ